โอ้ย เบิ่งเซียนแน่เนาะ
ว่าหรือว่าเป็นเสียงเนาะเป็นเสียง สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ กะ สิพามาเบิ่งอาการรถครับ เป็นหยังลงมาแล้วคือเหยียบเอาเหยียบเอาแต่ที่ ก็คือไอ้ รถนี่ ส่วนมากอาการมันจะบ่ฟ้องครับตอนมันเย็นๆอยู่นี่ มันจะฟ้องตอนมันร้อนครับ ในบางคนไปซื้อรถกะสีสะอ่อนแต่สี สีใหม่ งามนั่นสิเนาะครับ แต่เฮ็ดสีมันจะราคาบ่ซ้ำซ่อมรถครับ เฮ็ดสีนี่ ห้าหกพันนี่ก็รู้แล้วครับ ถ้าเฮามีอุปกรณ์ รวมถึงฟงฟืนไฟ วัตถุยางก็อยู่เบ็ดเสร็จประมาณ ห้าหกพันแหละครับ สีก็บ่แพง เฮาก็บ่ต้องไปเน้นขัดอิหยังหลายครับ แต่บางคนซื้อมาแล้ว สีเหลี่ยมยาบๆนี่ครับ เอาไปไถสักพัก เอา รถคือ ฮ้อนแท้ กินน้ำ อันนั้นอันนี้นะครับ เขาลงทุนแค่ น้ำมันนี่ประมาณสักห้าร้อยครับ เขาก็ไถเบิ้งดันเบิ้งแล้วก็อัดเต็มที่ไปเลย อาการที่เพิ่น คล้ายๆว่ามาเร่งนะครับ เพิ่นที่ฟ้องขึ้นมาเลย ก็อย่างตอนนี้ก็ฮ้อนคงที่แล้วนี่ ยกหางเบิ้งหางก็อยากเป็นอืดครับหางละขั้น พวงมาลัยนี่ก็เป็น ฮ้อนมาหนัก ฟืด และน้ำทางเกียร์ก็โคโคเคเค ถ้ามันฮ้อนมันจะฟ้องออกมาเหมือนเลยครับ แต่ปั๊มพวงมาลัยลูกนึงก็ หกเจ็ดพันล่ะนี่ก็ยังฮ้อนมาเนี่ยครับ อาการเพิ่น นะครับ เพิ่นสีซอแววออกมาว่าเพิ่น เพิ่นบ่มีแห้งละมันฮ้อนคักๆหมดกำลัง แรงดันบ่ถึง แต่พวกปั๊มขาวจังซี่ก็ ที่อยู่ฝั่งนั่งครับ แต่เวลาฮ้อนมาละ โยกแล้วมันอืด นี่ก็มีอาการนะครับแต่ว่าสมองกลนี่ฮ้อนครับ ผมก็จะต้องเอาไปเช็คอยู่ มีอาการอยากอืด ปกติยามมื้อเช้านี่สิขึ้นตามมือเลยครับแล้วสิยกให้เบิ่งในรอบเครื่องที่เดินเบา คันเป็นใส่กระบอกใส่ยกก็สิเร็วประมาณนี้ครับ แต่นี่ถอดออก นี่ครับมันตัดทีเนี่ย ปั๊มขาวเฮ็ดงานตลอด ตัดทีทีนี่ ไปเฮ็ดงานอยู่ตลอดก็สิคล้ายๆว่า ปั๊ม ปั๊มได้ได้ปั้นน้ำมันอยู่ตลอดเวลาก็คือมันเฮ็ดงานหนักแหละครับ เฮาก็สิ พอหูเนาะครับ ส่วนมากรถก็สิ มีช่วงพักก็คือไอ้จังหวะมันตัดเนี่ยครับปั๊มเขา ดินล็อกเฮียครับ ถ้ารถออกก็ได้ยากคือกัน แล้วมีทำการไถให้นี่ให้มันแล้วแล้วก็มาเบิ่งน้ำกันไหมครับนี่มันจะซอแววอีหยังเนี่ย ประการแรก หม้อน้ำถ้าแผงมันยังดี ยาก ง่ายปกปก ถ้าเปิดออกก็คือจะอยู่ประมาณซ้ำนี่ก็คือปกติครับ ถ้าคือบกกว่านี้ก็คือผิดปกติหลายแล้ว เครื่องก็ควันไอดี ถ้าฮ้อนจัดๆนี่ควันไอดีจะออกครับแสดงว่าอาการเพิ่น อาการเพิ่นหนักแล้วนะ รถรุ่นใหม่นี่จะเป็นปั๊มลูกเดียวครับถ้าเปลี่ยนก็คือ คล้ายๆคูโบต้าจังซี่รถฟอร์ดรุ่นใหม่ก็จะเป็นปั๊มขาวลูกเดียว ขับถึงพวงมาลัย ขับถึงหาง ถ้าหนักก็จะหนักไปเบิดครับพวงมาลัยหนักหางอืด แต่เพื่อนนี่จะเป็นปั๊มสองลูกครับนี่ จะเป็นปั๊มพวงมาลัยแยกปั๊มขาวต่างหาก เนี่ยคือปั๊มขาวครับ ปั้นน้ำมันขึ้นไปพาปั๊มแดงปั๊มแดงขึ้นมาเลี้ยงระบบ พอเข้าใจเนาะครับ ความหมายของผมก็คือว่า ระยะสะอ่อนสีมันหลาย เขาต้องรู้เบื้องต้นนะว่า อืมสีใหม่นี่บ่บ่แม่นว่ามันสิทนครับสีใหม่มันงาม ลองลองลองขับเบิ่งซะก่อนน้ำมันห้าร้อยคันเฮาสิไปเอารถ ไถเลยไถจนหมดห้าร้อยแล้วครับ ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆถ้าบืนนี่คือฮ้อนสุดแล้วรถ อ่าพอเข้าใจนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งอาการอีกรอบนึง รอบที่ไอ้ไถให้หน้าอยู่นี่ประมาณ อ่าหกไร่หกไร่ครับ เดี๋ยวรอบสุดท้ายพามาเบิ่งมันสิต่างกันอีกกว่านี้บ่ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดเวียกแป๊บนึงครับ อันนี้ก็ มีอาการแล้วครับ จังหวะหนามันลอยครับเดี๋ยวมันสุดจังหวะก่อนเดี๋ยวยกให้เบิ่งใหม่ ขนาดฝนกับเพิ่มลิ้นมากครับนี่ ปั๊มขาวเปลี่ยนมาท่านละฮอดปีอยู่ครับนี่ นั่น แสดงอาการเลย โหเลยครับ โมมีตัวครับขันเอาใส่สูตร ซาพิษกันบ่ อ้าว ขอตัวเข้าบ้านก่อนครับฝนมาแล้ว อันนี้ก็จะได้เอาไปเซ็กอยู่ครับก่อนมันสิล่ำ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นอยู่สมองกลครับเพราะว่าปั๊มเขา เปลี่ยนมาทันละหอดปีอยู่ อ่า ไว้เป็นแนวคิดครับ เข้าบ้านนะครับประเทศนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม